เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตน์แสงคำนเวงกำพู คลิปนี้นำเสนอต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วนะครับฮวงจุ้ยประตูตรงกัน หมายถึงประตูหน้าบ้านกับประตูหลังบ้านตรงกัน แบบนี้ในทางฮวงจุ้ยจะเสียหายขนาดไหน ติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ และถ้าท่านใดยังไม่ได้กดติดตาม เรียนเชิญครับ กดติดตาม กด Subscribe แล้วอย่าลืมตามด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องนี้สมเจต Channel ไม่ได้มีแค่ฮวงจุ้ยอย่างเดียวนะครับ แต่ยังอัดแน่นด้วยเนื้อหาสาระทั้งโหราศาสตร์ ดูดวง พิธีกรรม ความเชื่อ เศรษฐกิจการเงิน ไม้มงคล และทะเบียนรถ ส่วนท่านใดสนใจใช้บริการสามารถสอบถามข้อมูลขั้นตอนการใช้บริการได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ หรือแอดไลน์ไปที่นี่แหละครับที่เดิมสมเจตแสง อันนี้เช่นเดียวกันครับ เกิดจากกรณีศึกษา case study ผมถูกเชิญให้ไปดูฮวงจุ้ยโรงงานผลิตกล่องกระดาษ เลขที่บ้านบวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ สิบเอ็ด ด้านหน้าหันทิศตะวันออกกว่าๆ เจ็ดสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบแปด องศา นำเรียนตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้านนะครับ บ้านเลขที่ไม่ว่าท่านจะใช้เพื่อการอยู่อาศัยหรือทำธุรกิจการค้าอะไรก็ตาม ถ้าบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ สิบเอ็ด ที่ดี เน้นย้ำว่าบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ สิบเอ็ด ที่อยู่แล้วดีไม่มีความขัดแย้ง ด้านหน้าของบ้านของอาคารนั้น องศาต้องอยู่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด องศาตะวันออกเฉียงใต้ แต่โรงงานแห่งนี้ ด้านหน้าอยู่ห่างตำแหน่งที่ดีของเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ สิบเอ็ด พอประมาณพอประมาณ โรงงานนี้ เป็นโรงงานของคนหนุ่มไฟแรงแรกเริ่มนั้นร่วมหุ้นกันสามท่านเริ่มทำกันมาสิบกว่าปีครับความสัมพันธ์กันแน่นแฟ้นมั่นคงดี ก่อตัวจากกิจการเล็กๆค่อยๆทำค่อยๆพัฒนาเงินทองก็ดีเพื่อนฝูงหุ้นส่วนก็รักกันดี กระทั่งมาเป็นกิจการใหญ่โต ซื้อที่ดินสร้างโรงงานซื้อเครื่องจักรกำลังผลิตเต็มอัตรา เข้าทำปีแรกก็เจอปัญหาเครื่องจักรใหม่ๆนั้นเสียหายบ่อย ลูกน้องบริวารมีปัญหาคุมไม่ได้เจอคู่แข่งตัดราคาและที่สุดสำคัญคือหุ้นส่วนทะเลาะกันรุนแรงมากหนึ่งในสามถอนหุ้น ประกาศแยกตัวออกไปเหลือเพียงสองก็เลยเรียกผมให้ไปดูว่า เกิดอะไรขึ้น โรงงานแห่งนี้ลักษณะโครงสร้างสี่เหลี่ยมตรงๆครับห่างกำแพงสี่ด้าน และก็เป็นอีกแห่งหนึ่งพอตัวโรงงานสร้างกลางพื้นที่ห่างกำแพงก็เกิดกระแสพลังพุ่งผ่านกระแสพลังพุ่งผ่านคืออะไรก็คือแรงลมผ่านซ้ายออกขวาผ่านขวาออกซ้ายเหมือนตามรูปประกอบนี่แหละครับซึ่งส่วนใหญ่ไม่ว่าบ้านหรือโรงงาน ถ้าตั้งหรือสร้างแล้วเกิดกระแสพลังพุ่งผ่านแบบนี้จะอยู่อาศัยไม่ได้นาน ทำธุรกิจการค้ามักไปไม่รอด บางท่านก็บอกผมว่า เอ้าอาจารย์ กฎหมายเขากำหนดมานะ ตัวบ้านตัวอาคารเนี่ย ต้องห่างรั้วห่างกำแพงกี่เมตรกี่เมตร ยิ่งถ้าเป็นโรงงานเนี่ย กฎหมายกรมโรงงานอุตสาหกรรม ชัดเจนมาก ถ้าไม่ได้มาตรฐานเปิดไม่ได้นะอาจารย์รู้ไหม อันนี้ต้องเรียนครับว่า ผมทราบดี ยื่นขอใบรองอสามรองอสี่ เกี่ยวข้องทั้งความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมอนามัยอะไรต่างๆมากมาย ข้อกฎหมายอันนี้ พระราชบัญญัตินี้ ก็ว่ากันไปให้ถูกต้องครับ แต่สำหรับฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเลขที่บ้านผมนำเรียนว่าท่านไม่ควรไม่จำเป็นต้องทำลักษณะรูปทรงอาคารสี่เหลี่ยมตรงๆแบบนี้คือจะห่างรั้วเท่าไหร่ก็ตามกฎหมายว่าไปแต่อย่าทำสี่เหลี่ยมตรงๆสร้างบ้านสร้างอาคารกึ่งกลางพื้นที่ได้แต่ต้องมีเว้ามีมุมมีเหลี่ยมยื่นเพื่อดักกระแสพลังเหมือนกับคนต้องมีโซ่ทรงองค์เอวนั่นแหละครับ ถ้าอาคารสี่เหลี่ยมตรงๆแบบกล่องกระดาษกักเก็บพลังไม่ได้พลังพุ่งผ่าน ทำเท่าไหร่ก็ไม่มีเหลือทำงานหนักค่าใช้จ่ายหนักกว่า กับอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากของโรงงานนี้คือประตูหน้ากับประตูหลังตรงกันครับ ตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้านครับประตูหน้าประตูหน้ากับประตูหลังตรงกันนั้นไม่ใช่เรื่องเสียหายเสมอ ถ้าตรงกันแต่ท่านเดินเข้าประตูหน้าบ้านตรงไปปุ๊บทะลุหลังบ้านแล้วไปไหนไม่ได้เหมือนกับทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมหรืออาคารพาณิชย์คือมีกำแพงกั้นอยู่ถ้าจะอ้อมไปหน้าบ้านต้องเดินย้อนทางเดิมอันนี้ถือว่าไม่ได้เสียหายมากเน้นย้ำว่าไม่ได้เสียหายมากไม่ได้เลวร้ายมากแต่ไม่ได้หมายความว่าดีใช้ได้นะครับกับอีกแบบหนึ่งคือ ถ้าประตูหน้าบ้านกับประตูหลังบ้านตรงกันแต่ช่องประตูนั้นอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาของตัวอาคารตามภาพประกอบนี้ครับท่านจะได้ไม่งงคือถ้าเข้าสองข้อนี้ ยังพออยู่ได้ยังพอทำธุรกิจการค้าได้ยังมีความสุขและมีกำไร แต่โรงงานนี้ไม่ใช่ครับ ประตูหน้าประตูหลังตรงกันแล้วอยู่กึ่งกลางพอดี อันนี้เปรียบเหมือนโดนทะลวงไส้ คือท่านเดินเข้าประตูหน้าโรงงานออกประตูหลังแล้วอ้อมด้านหน้าจะอ้อมซ้ายอ้อมขวาก็ตามแต่ท่านกลับมาถึงประตูหน้าโรงงานได้ในที่สุดอันนี้คือ กระแสพลังพุ่งผ่านทั้งซ้ายขวาด้านนอกของอาคารและตรงกลาง เป็นไปตามชะตาเลขที่บ้านบวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสิบเอ็ด แล้วกลางวันเนี่ยแสงแดดสาดส่องเข้ามาจัดจ้านมากอากาศร้อนเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องทำความเย็นเครื่องมือเครื่องใช้เสียหายประจำ พอตกกลางคืนปุ๊บ ขโมยขโจร ย่องเบาแอบเข้ามา ทั้งโจรสัญจรและคนในเกลือเป็นหนอน ย้อนรอยมาลักทุกอย่างที่ลักได้ไม่มีเว้น ที่สำคัญคือเกิดความขัดแย้งครับ ทั้งกับผู้บริหารผู้ถือหุ้นและคนงาน กระหน่ำซ้ำหนักด้วยคู่แข่งฟาดเอาใกล้เดี้ยงนี่คือความเป็นไปของโรงงาน ที่เกิดกระแสพลังพุ่งผ่านทั้งรอบด้านข้างและตรงกลางอาคารพอดี ท่านผู้ชมครับ ประเด็นเพิ่มเติมคือ เรื่องของประตูหลังบ้านนี่สำคัญมากครับ อันนี้ไม่ว่าจะตรงกับประตูหน้าบ้านหรือไม่อย่างไรก็ตาม ท่านสังเกตดูว่าจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่ ถ้าสิ่งที่ผมนำเสนอไม่จริงไม่ใช่ท่านไม่ต้องเชื่อผม แต่ถ้าจริงถ้าใช่ท่านก็นำข้อมูลนี้ไปทำการแก้ไขประตูหลังบ้านเนี่ยถือว่าเป็นปราการสำคัญเหมือนด้านหลังเรา ความมั่นคงหรือไม่ จะต้องดูด้านหลัง ถ้าประตูด้านหลังใหญ่กว่าประตูหน้าทำกินเท่าไหร่ไม่เหลือเหลือแต่หนี้สินรกแต่ปัญหา และสำคัญของสำคัญที่สุดก็คือ ประตูหลังบ้านต้องไม่อยู่ ตรงจุดกึ่งกลางของผนังหลังบ้าน ถ้าประตูหลังบ้านอยู่กึ่งกลางแบบนี้ไม่ว่าอยู่อาศัยหรือทำการค้าหัวหน้าครอบครัวผู้บริหารจะควบคุมจะบังคับบัญชาหรือดูแล ลูกน้อง คนในครอบครัวให้เกิดความสุขให้เกิดความสงบไม่ได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยมั่นคงมั่งคั่ง คลิปนี้สวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดู ดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายคำต้องสมเจตแสงคำณเวียงกำพู